น้องปีใหม่ นำภาพน่ารักสวมชุดไทยเป็นนางรำโมเมนต์อบอุ่น แม่แอฟช่วยแต่งหน้าทำผมให้ ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมาก เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักคนเดียวของนางเอกสาว แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่แปลงโฉมเป็นนางรำในชุดไทยอย่างน่ารัก ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ และเป็นโมเมนต์แม่ลูกที่อบอุ่นจริงๆ แอฟ ทักษอรนางเอกตลอดกาลของวงการบันเทิงไทย ล่าสุดแอฟได้ออกงานอีเวนต์ของเครื่องประดับแบรนด์ดังอย่าง Beauty Gem แอฟปรากฏตัวด้วยชุดราตรีเกาะอกสีขาว สวมใส่เครื่องประดับ The Missing Piece สร้อยคอมรกตประดับเพชร ตัวแทนของความงดงามที่สมบูรณ์แบบ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เครื่องประดับชิ้นนี้มีมูลค่ากว่า 88 ล้านบาท